เครื่องถอดเวลาเริ่มใช้งานนะครับ บางทีสูญญากาศนะเป็นสูญญากาศนะแรงอัดหน้าหลัง มันไม่ย้อนไปทางเดียวนะครับแรงอัดหน้าหลังมันเข้ามาก็ทำให้เวลากด ก็ไม่เข้าไม่ออกนะครับ เกิดแรงสูญญากาศ ที่เครื่องถอด การแก้ปัญหาก็คือ ก่อนอื่นพอ เราก็มาปิด วาล์วลมนะครับปิดวาล์วลมก่อน ปิดวาล์วลมแล้วเราก็มากดลมออกจากเครื่องถอดให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดค้างไว้นะครับ กด คันเหยียบให้มันอ้าครับ แล้วเราก็มาเปิด วาล์วลมนะครับ เราก็มาเปิดวาล์วลม แค่นี้ก็จะใช้งานได้ มันเป็นสูญญากาศนะครับ บางรุ่นนะครับ บางรุ่นมันไม่มีตัว โฟแรงดันออกนะครับ เวลาเราเปิดใช้งานใหม่ๆมันจะเป็นสูญญากาศกดไม่เข้าไม่ออกครับ กดจึ๊ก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  เราก็ทำการปิดวาล์วลมใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยลมออกให้หมด จะ กดปล่อยลมแล้วจะกดขอบ ให้มันออกให้ลมออกจากเครื่องให้หมดแล้วเราก็ มากดแป้นค้างไว้ แป้นทางค้างไว้แล้วเราก็ไปเปิด วาล์วลมมันก็ได้นี่ครับ มันน่ารำคาญครับ เพราะว่าบางที บางคันมันก็หนีบไม่เต็มที่นะครับ หนีบแบบว่าไม่มีแรงอะไรเงี้ยทำให้แบบ ชิ้นงานก็ถลอกปอกเปิกได้ครับ แล้วก็ ส่วนมากนะบริษัทก็จะ ให้เราใช้งานแค่ประมาณ 120 ปอนด์นะครับ คือตั้งไว้แค่ 120 ปอนด์แต่ว่า จริงๆแล้ว มันก็ ถ้ากระทะแน่นๆมันก็จะจับไม่อยู่นะครับ มันก็จะลื่น แต่นี่ก็คือจะบิดสุดเลยนะครับ จะบิดสุดเลย บิดสุดก็คือมันอาจจะขึ้น 120 ก็จริงแต่ว่ามันเลยมากไปแล้วก็อาจจะ เป็น 130 140 ปอนด์นะ ข้อดีก็คือว่า เราบิดสุดเกินเกณฑ์นะ ข้อดีก็คือจับแน่น แต่ข้อเสียก็คือ แรงดันเกินนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นรั่ว เดี๋ยวตรงนี้รั่ว เดี๋ยวตรงนั้นรั่ว เดี๋ยวตรงนี้รั่ว เราก็ปล่อยให้รั่วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยให้รั่ว เราซ่อมตรงนี้ ตรงนั้นก็รั่ว ซ่อมตรงนี้ ตรงนั้นก็รั่ว ซ่อมตรงนี้ คือมันจะรั่วไปรั่วมา เพราะว่าเราใช้แรงดันเกิน 120 ปอนด์ครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เกิน เวลาเราจับล้อแพงๆครับ แม็กลูกค้าจับไม่อยู่ก็ถลอกครับ คือมันก็จะเสียหายมากกว่านะ บางทีแม็ก บางชุดเขาก็ เป็นแสนแสนกว่าบาทก็มีนะ ใช่ อันนี้มันก็ลำบาก แต่ว่าอย่างว่านะ ถลอกปอกเปิกเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ ไม่ควรถลอกอาจจะดีที่สุดแล้วครับ ผมก็ บิดแรงดันเนี่ย แต่มันเก่ามากแล้ว เครื่องนี้ได้เป็น10 กว่าปีนะ บิดจน แต่เป็นของ เครื่องของยุโรปนี่มันก็จะทนนะครับ แต่ว่าอะไรบางทีก็ อาจจะไม่มีขายนะอาจจะต้อง modify มั่งแต่บางบริษัทก็เขาก็มีอะไรเปลี่ยนได้ตลอดนะ ซื้อเครื่องแพงแต่ก็อาจอะไรนะก็อาจจะมีนะ ไอ้รุ่นนี้มาก็ เดิมทีไอ้ตัวปั๊มลมนะ ตัวปั๊มลมมันอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วเวลาเรางัดยางมันก็จะ ติดนะครับ อันนี้ผมก็เลยย้ายนะครับ ย้ายแป้นอัดลมนะ ย้ายกระบอกลมมาอยู่อีกฝั่งนะครับ เนี่ย ผมต้องย้ายนะ ย้ายกระบอกลมมาอยู่อีกฝั่ง เพราะว่าของเดิมอะ เวลาเรางัดยางแล้วมันติดนะครับ เกะกะ ก็เลยต้องย้ายฝั่ง ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็ย้ายฝั่งได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ย้ายฝั่งก็ลำบาก งัดแล้วมันจะติด กระโหลกนี่นะ ติดกระโหลกนี่กระโหลก แต่ต้องย้ายฝั่งนะ